Honda Jazz GK มือเดียวป้ายแดงนะครับ รถประวัติศูนย์นะคันนี้ผ่อน 6,900 ตลอดสัญญานะครับ เลขไมล์ 80,000 โล เป็นตัว 1.5 รุ่น S นะครับ ปี 2019 นะฮะตัวสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเลิกจำหน่ายไป ใครที่กำลังมองหาอยู่ผมเชื่อว่าในตลาดก็มีไม่ค่อยเยอะแล้วสำหรับ Honda Jazz GK นะครับ สภาพแบบนี้นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์เลขไมล์ 80,000 ใครมองหาอยู่มาดูในคลิปนี้ได้เลยนะฮะคันนี้สวยมากแล้วก็ภายในเอี่ยมอ่อง นะครับ เอี่ยมอ่องเหมือนรถป้ายแดง สวยๆ แบบนี้นะครับ รายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ ผ่อน 6,900 จริงไหมนะฮะพี่ๆ สามารถเข้ามารับชมรายละเอียดทั้งหมดได้ในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ ฮอนด้านะครับ วันนี้ผมขออนุญาตพารถสายซิ่ง เอาใจวัยรุ่นสักนิดนึงนะครับ เป็น Honda Jazz GK นะครับ ตัว Minor Change ตัวสุดท้ายก่อนที่จะเลิกจำหน่ายในประเทศไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda Jazz GK 1.5 รุ่น S นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเลขไมล์ 80,000 นะครับ ใครที่มองหาแจ๊สอยู่จะเอาไปจัดทรงนะครับ หรือว่าจะเอาไปใช้งานปกติทั่วไป คันนี้ผมแนะนำเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเลขไมล์ 80,000 นะฮะ ที่สำคัญคันนี้ประวัติศูนย์ด้วยนะครับ ไมล์ 80,000 ไม่พอประวัติศูนย์อีกนะครับ ใครมองหา Honda Jazz อยู่ฝากพิจารณาด้วยนะครับ คันนี้มาเป็นบอดี้สีดำนะครับ แล้วก็เรทผ่อนคันนี้เนี่ยฟรีดาวน์นะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ผ่อน 6,900 นะครับ ผ่อน 6,900 คันนี้จบเลยแน่นอนนะครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 49,000 นะครับสำหรับคันนี้นะ รถปี 19 ไมล์ 80,000 นะฮะเดี๋ยวพาดูภายในหน่อยว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ เบื้องต้นเนี่ยขอแจ้งนิดนึง คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นเนาะก็ฟังก์ชันออปชันอาจจะไม่ได้เยอะมากมาย แต่ว่าผมมองว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยจะยังไม่ได้มีmultifunction หรือว่าอะไรมานะครับสำหรับตัวพวงมาลัย ดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะครับเลขไมล์ 80,000 โลนะคันนี้นะครับแผงประตูด้านข้างตรงนี้นะครับกระจกไฟฟ้า 4 บานออโต้คนขับนะครับตรงนี้ให้มาแล้ว แต่ว่าตัวกระจกมองข้างตัวนี้ไม่ใช่ปรับพับไฟฟ้านะ จะเป็นแบบ manual อยู่นะครับแล้วก็ตรงซอกตรงนี้จะมี traction control มาให้ แล้วก็ Econ Mode นะครับ ตรงนี้ใส่แก้วได้นะพี่ๆนะ พวงมาลัยก็ สวยงามไม่มีลอกล่อนนะครับ ไม่มีลอกล่อน ตัว วิทยุเนี่ยตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับมือถือรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ มีไมโครโฟนในตัวมานะครับ แอร์เป็นแบบมือหมุนนะแบบนี้นะครับ แอร์มือหมุน ก็ใช้งานง่ายสะดวกดีนะครับ แบบนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ใช้งานยาวๆ สำหรับตัวฐานเกียร์นะฮะก็จะเป็นสีดำ piano black ตัดด้วยสีเมทัลลิกแบบนี้นะครับเบรกมือแบบก้านยกนะครับที่พักแขนไม่ได้มีมาให้อยู่แล้วตามสไตล์ Honda Jazz นะครับตัวเบาะสภาพสมบูรณ์แล้วก็ใหม่มากเหมือนป้ายแดงนะครับเพราะว่าคันนี้วิ่งน้อย 80,000 โลนะครับเบาะผ้านะภายในนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูตัวเบาะทั้งผู้โดยสารตอนหลังแล้วก็ด้านหน้าอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะตอนนี้ก็พามาดูฟังก์ชันคร่าวๆก่อนสำหรับการใช้งานแล้วก็ดีไซน์แดชบอร์ดด้านหน้าทั้งหมดประมาณนี้สวยงามน่าใช้นะครับ น่าจะถูกใจวัยรุ่นหลายๆคนนะครับ คันนี้ก็มาพร้อมกับบอดี้สี ดำนะฮะบอดี้สีดำเดี๋ยวพาไปดูด้านนอกนิดนึงดีกว่านะครับมาดูหน่อยว่าผิวพรรณเป็นยังไงบ้างสำหรับคันนี้นะครับ ผ่อน 6,900 นะครับได้ Honda Jazz GK ตัวสุดท้ายนะฮะหรือที่เรียกกันว่าตัว Minor Change ไปใช้งานนะครับเลขไมล์น้อยนะครับใช้งานได้อีกยาวๆแล้วก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์ด้วยนะครับสำหรับ Honda Jazz คันนี้ ผิวพรรณสีดำก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะพี่ๆนะมาดูด้านหน้ากันหน่อยดีกว่า detail อะไรยังไงบ้างนะครับไฟหน้ามาเป็นแบบ Multi Reflector นะครับสำหรับตัว Honda Jazz 1.5S ไฟหน้า Multi Reflector แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านหน้าไม่มีนะครับให้ดูภาพรวมดีไซน์ด้านหน้านะครับ Honda Jazz เขามีเสน่ห์ของเขาอยู่แล้วนะครับตัวกันชนด้านหน้าก็ดีไซน์เป็นตัว Minor Change นะฮะตรงด้านล่างตรงนี้จะเป็นเหมือนลูกศรชี้เข้านะครับตรงนี้ Minor Change แล้วก็กระจังด้านหน้าตรงนี้จะเป็นโครเมียมตัดด้วยสีดำเป็น No Black นะครับโลโก้ Honda ใหญ่ๆแบบนี้นะครับผม ถัดมานะฮะมาดูเส้นสายตัวรถด้านข้างบ้าง นะครับ Honda Jazz เขามีเสน่ห์อยู่แล้วนะฮะเชื่อว่าสาวก ยังไงก็คือสาวก Honda Jazz นะฮะยังไงก็ยังชอบอยู่นะครับยิ่งเป็นวัยรุ่นนะจะเอาไปจัดทรงคันนี้เหมาะมากนะครับมาดูตัวล้อกันหน่อยล้อเนี่ยเป็นฝาครอบมาแบบนี้นะฮะก็เหมาะกับพี่ๆที่จะเอาไปเปลี่ยนล้อนะครับตรงนี้ก็ เหมาะเลยนะฮะยางรัดมาเป็นปี 23 นะดันลอปยางพร้อมใช้นะครับหรือใครจะไปใช้งานเดิมๆก็ได้เช่นกันนะครับตรงนี้ โช้คสปริงนะครับทุกอย่างเดิมโครงสร้างเดิมกิ๊บล็อกด้านในไม่มีแตกหักนะครับไฟเลี้ยวที่แก้มด้านข้างมีมานะตรงนี้นะครับ ที่แก้มด้านข้างมีไฟเลี้ยวมาด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับคันนี้โครงสร้างเดิมนะพี่ๆนะแล้วก็ part เดิมด้วยรอบคันกระจกแท้เดิมไม่มีแตกร้าวเปลี่ยนมานะครับไม่มีเปลี่ยน ทุกบาน เป็นเดิมจาก Honda หมดนะครับแล้วก็หลังคารอยบุบรอยลักยิ้มอะไรต่างๆไม่มีนะครับไม่มี เพิ่มเติมนะฮะมาดูแผงประตูนิดนึงแผงประตูเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับตัดด้วยสีเมทัลลิก แล้วก็มาดูซอกตรงนี้กันหน่อยว่าสวยแค่ไหนพี่ๆดูรอยแต้ม QC โรงงานยังอยู่ชัดเจนอยู่เลยนะครับทุกจุดนะฮะใหม่มาก บันไดทางขึ้นลงนะฮะไม่มีริ้วรอยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าก่อนส่งมอบเนี่ยปกติผมก็จะมีขัดเคลือบสีสปาภายในก่อนส่งมอบให้อยู่แล้วนะครับก็จะสวยขึ้นกว่านี้อีกนะครับเครื่องยนต์ L15 นะครับอันนี้เพจเขียวเพจเดิมหัวน็อตฝั่งเสา B นะครับไม่มีรอยขันไข แล้วก็กลอนประตูเดิมนะครับ สวยๆเดี๋ยวแกะโครงสร้างให้ดูด้วยนะฮะ ใครอยากได้ Honda Jazz นะครับที่เป็นรถมือเดียวป้ายแดงไมล์น้อยแล้วก็ประวัติศูนย์ คันนี้ผมมีให้แล้วนะครับภายในเอี่ยมๆเลยนะครับประวัติศูนย์เนี่ยสามารถเช็คกับศูนย์ Honda ได้ทั่วประเทศไทยนะครับเพราะว่าข้อมูลเขาเนี่ยจะออนไลน์หมดแล้วนะฮะเดี๋ยวนี้ ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเอาเบาะขึ้นนิดนึง Honda Jazz อย่างที่รู้กันนะบางทีการใช้งานของเขาเนี่ยที่ตอบโจทย์คนเมืองมากๆก็คือสามารถพับเบาะแบบแฟลตได้แบบนี้นะครับจะเป็นการพับแบบเรียบไปเลยนะฮะก็ถือว่าคนนิยมนะเพราะว่ามันพับเบาะเรียบแบบนี้ได้มันปรับฟังก์ชันทางการใช้งานได้บางท่านขนจักรยานนะไปปั่นจักรยานหรือว่าไปทำงานอดิเรกอื่นๆนะครับก็สามารถปรับพื้นที่ด้านหลังตรงนี้ใช้งานใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ฝั่งเสา B นะครับหัวน็อตเดิมๆสวยๆ รอยแต้ม QC มีให้เห็นอยู่นะครับ บันไดทางขึ้นลงไม่มีริ้วรอย ยาวมาถึงกรประตูตรงนี้ กรประตูเดิมนะครับ ด้านหลังเบรกมาเป็นแบบดัมเบรกนะพี่ๆนะ แล้วก็ตัวโช้คอัพด้านในแห้งๆนะครับ ไม่มีรอยรั่วรอยซึม แห้งๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมเอาเบาะขึ้นนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังด้วย ด้านหลังเบาะสวยนะ เดี๋ยวฝั่งนู้นเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูด้วยนะครับ มาดูดีไซน์ด้านท้ายหน่อยสำหรับ Honda Jazz นะครับ ไฟท้ายเนี่ยมาเป็นแบบ LED นะ ด้านท้ายนะครับ แล้วก็ตัว minor change นะครับ สังเกตง่ายๆ ตัวกันชนด้านหลังตรงนี้ เขาจะเป็นช่องเล็กๆ จะเป็นช่องเล็กๆแบบนี้ minor change ถ้าเกิดเป็นตัวก่อน minor change เนี่ยช่องนี้เขาจะใหญ่มากนะครับ จะยาวขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะจะเป็นช่องใหญ่เลยนะครับ ไฟท้ายเนี่ยมาเป็นแบบ LED นะ ฝั่งละ 6 เม็ด6 หลอดนะครับ ฝั่งนี้ 6 หลอด ฝั่งนู้น 6 หลอดนะครับ ดีไซน์ด้านท้ายก็ประมาณนี้ เซ็นเซอร์กะระยะยังไม่มีมาให้นะครับ ยังไม่มีมาให้ ไฟเบรก built-in มาอยู่ด้านบนตรงนี้ดวงที่ 3 มาตรงนี้แหละคือไฮไลท์ของ Honda Jazz นะครับ พับเบาะได้แบบแฟลตปรับฟังก์ชันตามการใช้งานได้นะครับ หัวน็อตด้านหลังนะครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูเรื่อยๆ สวยแน่นอนนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์แล้วก็โครงสร้างเดิมนะครับ part ต่างๆ ก็เป็น part เดิมนะฮะไล่มาเลยไฟท้ายตรงนี้ไฟท้ายแท้เดิมจากสแตนเล่นะครับ ไม่มีเปลี่ยนมานะซ้ายขวาไฟท้ายเดิมแบบนี้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ไฟส่องเก๋งด้านหลังก็จะมีมาให้ 1 ดวงนะครับ ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับอ่ะปิดก่อน เดี๋ยวไปดูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกันสักนิดนึงนะฮะสำหรับคันนี้ เบาะผ้าใหม่ๆนะครับ แน่นๆ ตึงๆ ฟูๆเลยไม่มีอ่ะติดเบาะคนขับนะ เดี๋ยวพี่ๆเดี๋ยวผมเลื่อนเบาะคนขับสักนิดนึงผมเลื่อนเบาะคนขับมาเยอะไปหน่อยนะครับ ตัวเบาะเนี่ยไม่มีปริแตกขาดนะครับ ตัวเบาะเนี่ยยังแบบแน่น ๆ ตึงๆ ทุกตัวเลยนะครับปึ๊บอ่ะให้ดูเบาะด้านหลัง ใหม่มากนะครับ ใหม่มาก ฟังก์ชันการใช้งานด้านหลังก็จะมีตรงนี้สามารถใส่แก้วได้เนาะใส่แก้วได้อยู่ใส่ของได้ แล้วก็มีเป่าจิงโจ้ตรงนี้มาให้1ตำแหน่งนะครับ เพดานด้านบนเนี่ยไม่มีรอยเจิมนะพี่ๆนะ สะอาดมากแล้วก็มีไฟเก๋งกลางมาให้1ดวงนะครับอ่ะประมาณนี้ ถัดมาเดี๋ยวกลับมาดูที่เบาะคนขับคู่หน้ากันสักนิดหนึ่งดีกว่านะครับ เบาะคู่หน้าสวยเดิมนะครับ เบาะผ้า ไม่มีตำหนิเลยสำหรับตัวเบาะนะครับพวงมาลัยก็ไม่มีลอกล่อนแล้วพี่ๆดูนะรางเบาะตัวนี้ยังมีรอยแต้ม QC โรงงานอยู่เลย ใหม่มากนะครับ ใหม่มากคันนี้ ใครสนใจติดต่อมาหาเต้นะครับ เบอร์ด้านล่างผ่อน 6,900 นะคันนี้ ผ่อน 6,900 ตลอดสัญญาติดต่อหาเต้เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ แปะเบอร์ไว้ให้แล้ว 0816563625 หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้นะครับ ที่เบอร์ด้านล่างอ่ะเดี๋ยวผมเปิดฝาหน้านิดนึง มาดูหน้าตา L15 หน่อยดีกว่า มาดูหน้าตาหน่อยนะครับติดเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยแล้วนะเครื่องยนต์เดิน smooth เดินนิ่งเลยนะครับเพราะว่ารถวิ่งน้อยนะคันนี้แล้วก็ห้องเครื่องสวย นะครับ4สูบนะ16 วาล์วนะครับคันนี้มากับแรงม้า117แรงม้านะครับเครื่องยนต์ iVTEC นะครับ L15 นั่นเองนะครับ 1,500 ซีซี มาไล่ดูโครงสร้างกันหน่อยดีกว่านะครับหัวน็อตแก้ม สวยๆเลยนะครับไล่มา ตัวไฟหน้าตรงนี้ part เดิมนะจากสแตนเล่ไฟหน้าก็เดิมนะครับแล้วก็ตัวกระจังด้านหน้าตรงนี้พวกกิ๊บล็อกต่างๆไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักคานหม้อน้ำดูได้เลยนะครับ เดินตรงแบบนี้ ไฟหน้าซ้ายขวาไม่มีแปะไม่มีเปลี่ยนมา หัวน็อตสวยๆนะครับยันแก้มเลย รวมไปถึงฝากระโปรงนะฮะฝาแท้ฝาเดิมนะครับรูกลมๆรูระบายความร้อนจากลายผลิตทุกเม็ดนะพี่ๆสังเกตได้เลยนะครับไม่มีการงัดไม่มีการดึงไม่มีการทำสีใดๆมานะครับสำหรับคันนี้สติ๊กเกอร์มอก.อยู่ครบนะครับดูรอยแต้ม QC โรงงานยังอยู่อยู่เลยนะครับใหม่มากใครมองหา Honda Jazz อยู่ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้เป็น Honda Jazz GK Minor Change นะครับ 1.5 รุ่น S นะครับปี 2019 เลขไมล์อยู่ที่ 80,000 โลรถมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์นะใครสนใจผ่อน 6,900 ติดต่อมาหาเต้เบอร์ด้านล่างได้เลย 0816563625 หรือว่าแอดไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ